สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
โทมัสครับ
ก้องครับ
อ่ะมาก็วันนี้กับการมาร่วมงานเนาะ Meet and Read เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
อ๋อครับเตรียมตัวมาดีมากๆเลยวันนี้เพราะว่าแบบได้ แบบพูดถึงเรื่องหนังสือครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมอ่ะ ชอบอ่านอยู่แล้วครับก็เลยเตรียมตัวมาอย่างดีครับวันนี้บอกเลยว่า แบบได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังสือแบบเยอะแน่นอนครับ
ครับพวกเราก็เตรียมหนังสือมาคนละหนึ่งเล่มเอามาแชร์ให้พี่ๆที่มาร่วมงานวันนี้แบบให้รู้ว่าแบบพวกเราชอบอ่านหนังสือแนวไหนแล้วก็แบบประเภทหนังสือประเภทไหนครับ
อ่าฮะกับการที่แบบว่าวันอาทิตย์เนอะแต่แฟนๆก็คือเดี๋ยวต้องมาเจอกับพวกเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะวันอาทิตย์วันนี้เราจะสีอะไรดี
อะไรนะครับ
วันอาทิตย์นี้เป็นสีอะไรคะแฟนๆมาเจอพวกเรา
วันอาทิตย์นี้เป็นสีอะไร วันอาทิตย์เป็นสี อาทิตย์สีชมพู
เออ
ตามวันนี้เลย
อ่า
ครับผม
พี่โทล่ะ
ชมพูเหมือนกันครับ
อ่า
อ่า
อ่ะด้วยความที่วันนี้มาแชร์เรื่องของแบบการอ่านเนอะเราสองคนชอบอ่านหนังสือกันแบบแนวไหนบ้าง
อ๋อครับของผมนะครับเป็นแนว fiction ครับเป็นแนว ไม่ใช่เรื่องจริงครับเป็นแบบเรื่องปรุงแต่งนะครับ
ของกล้องแบบคือปกติ แบบกล้องเรียนอยู่ใช่ไหมครับก็จะอ่านหนังสือแบบที่มันจริงจังหนังสือเรียนเยอะอยู่แล้วก็เลยถ้าเป็นเวลาว่างก็จะเป็นอ่านแบบพวกหนังสือการ์ตูนมากกว่าครับ เอาเลย
เมื่อกี้กล้องซุบซิบมาบอกว่ากล้องชอบอ่านหนังสือแคลมากครับ
โอ้ยอ่านมาหลายรอบแล้วครับไม่ผ่านสักทีตอนแรก
แล้วตอนนี้ผ่านหรือยัง
ๆผ่านแล้วครับ
ได้ข่าวว่าคือแบบว่าเหมือนก้องแบบว่าชอบอ่านหนังสือเรียนขยันมากเออยังไงคะทำไมเราถึงแบบขยันเรียนอ่านหนังสือเรียนเยอะขนาด
โอ้โหคือจริงๆเนี่ยกล้องไม่ได้ชอบเลยนะครับในการอ่านหนังสือเรียนเนี่ย <laughs> แต่ว่าแบบถ้ามันไม่อ่านมันก็แบบจะไม่สามารถผ่านได้ก็เลยจะมีช่วงที่แบบต้องอ่านหนังสือก่อนจะสอบครับก็เลย
อืม
ก็คือจริงๆไม่ได้เป็นคนชอบอ่านหนังสือมากนะครับแต่ว่ามันจำเป็นก็เลยต้องอ่านครับ
ครับ
แต่แสดงว่าคือเราใช้เวลากับแบบหนังสือเรียนเยอะก่อนสอบอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีวิชาอะไรที่เราต้องแบบว่าต้องอ่านเยอะสุด
จะมี2วิชาครับของถ้าเป็นเทอมนี้จะเป็นไฮดรอลิกกับ cal เป็น diff equa ครับเป็นตัวต่อของ cal
ๆพี่โทช่วยได้บ้างไหม
แค่แคลหนึ่งก็ไม่รอดแล้วครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะพออ่านแล้วทำข้อสอบสบาย
ก็รู้สึกว่ารอบนี้ทำได้ครับน่าจะสบายอยู่
ค่ะอย่างของพี่โทอะคะคือตอนนี้เราแบบสนใจอ่านมีหนังสืออะไรเป็นพิเศษไหม
ครับตอนนี้นะครับตอนนี้กำลังอ่านเรื่อง1984อยู่ครับของ George Orwell ครับเกี่ยวกับเรื่อง fiction ครับแล้วก็เกี่ยวกับแบบเรื่องของ เสียงดังจัง แล้วก็แบบเป็นเรื่องของโลกนี้ครับว่าแบบเฮ้ยมันเขาจะไป เขาเรียกว่าดีเป็นทำให้ผมมาเปิดตามากๆเลยครับว่าแบบได้รู้เห็นเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์ใหม่ๆแล้วก็ได้เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆด้วยครับ
นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวแบบว่าให้เป็นแฟนรอติดตามกิจกรรมวันนี้กับโทมัสก้องแล้วก็แพรวกันหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับช่วยกันติดตามว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างในงาน Praew Meet and Read นะครับก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับแบบจะได้มีแบบเกมมาเล่นกับพี่ๆผู้โชคดีด้วยหลายๆเกมเลยก็
สนุก
สนุกแน่
สนุกแน่นอน
นอนเลย
ตื่น
เต้นมากฮะ
ใช่ครับ
อะไรอะ
ครับก็ฝากติดตามด้วยครับโทมัสก้องกับ
ฝากแฮชแท็กหน่อยครับแท็กหน่อย
วันนี้เหรอครับ
Praew Meet and Read X
Praew MeetandRead X โทมัสก้องครับเดี๋ยวฝากแฮชแท็กนี้ด้วยนะครับ
อ๋อแล้วมีฝากกันด้วย ฝาก ช่วยกันดู pilot กี่หมื่นฟ้า
เฮ้ยวันนี้1 ล้านวิวแล
อ๋อครบ 1ล้านแล้ว
้ว
อ่ะกำลังจะเข้าเรื่องนี้เลยโอเคอ่ะ
อ๋อ
อัปเดตกันหน่อยค่ะงานของเราเนอะเราปล่อย pilot ไปแล้ว1 ล้านแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่แบบพี่ๆแฟนคลับแบบช่วยกัน support พวกเราแล้วก็เอ็นดูพวกเราเพราะว่าพวกเราก็ยังใหม่มากๆสำหรับงานตรงนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ support พวกเราครับ
ขอบคุณมากๆครับที่พี่ๆรักแล้วก็เอ็นดูพี่หมื่นฟ้าและน้องที่รักครับแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยครับที่พี่ๆดูแล้วก็ชอบในเรื่องกี่หมื่นฟ้าที่พวกเราสองคนได้ทำออกมาครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตนะครับก็จะมีแบบเวิร์กช็อปอีกเยอะๆเลยครับผมก็จะสู้ครับแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองในเรื่องของ acting แล้วก็จะเป็นพี่หมื่นฟ้าแล้วก็เป็นที่รัก ในแบบที่ทุกคนชอบครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
พี่โทพูดดัง
ได้ครับ
ๆเราสองคนเองดูกันมากี่รอบ
มาถึง pilot ใช่ไหมครับ
pilot ใช่
ประมาณกี่รอบครับ
นับไม่ถ้วนครับ
โอ้ย คือจริงๆนี่1 ล้านนี่เราดูไปกี่วิวอ่ะ
ดูประมาณ1 ล้านวิวครับ
โอ้โหดูคนเดียวเลยอ่ะ
ก็คือ 1 ล้านวิวก็คือมาจากโทมัส1
รอเลย
ล้านวิวแล้ว
ใช่ครับเปิดวนอยู่ที่บ้านแล้วครับตอนนี้
ดูเฉพาะซีนไหนพิเศษหรือเปล่า
อ๋อครับดูหมดเลยครับเพราะว่าชอบทุกซีนเลย
อ่า
ขอลองกล้องละ
กล้องก็น่าจะประมาณแบบเกือบ10 รอบครับเหมือนกัน เพราะแบบดูกับคนนี้ปุ๊บพอเจอ เพื่อนก็ดูกับเพื่อนต่อก็เลยดูหลายรอบเลยแล้วก็แบบ ตอนที่วันที่ปล่อยก็คือเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ดูเหมือนกันแล้วก็ ได้ไหม อ๋อครับ
อืม
ใครถามมาแล้วบอกก็บอกได้ก็คือ วันที่ปล่อย pilot ออกมาก็คือ พวกเราก็นั่งดูวันนั้นเหมือนกันตอนนั้นเลยนั่ง อัด react ด้วยเหมือนกัน
อ
ก็เดี๋ยวจะมีออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ืม นะครับ
ก็จะได้เห็นแบบว่าข้างหลังเราว่ามีใครแบบ เขินอะไรยังไงแค่ไหนหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่เลย
ใช่ครับ
เราดูกับเพื่อนอะต้องดูกับเพื่อนมีเพื่อนมีชอบแบบว่าชอบซีนไหนมากเป็นพิเศษ
เพื่อนชอบมันจะมีหลายคนเลยครับแต่ว่ามีแบบชอบซีนที่เป็นแบบตอนกำลังทำอาหารอยู่ ซีนในห้องครัวที่แบบจุ๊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 บกับมีซีนหอมหัวรักเหมือนกัน
อ๋ออือฮึ
เอ็นดูขอท่าทำอาหารใหม่สิ
จุ๊บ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 
ค่ะแล้วของพี่โทล่ะคะ
ของผมครับก็ ชอบจริงๆเราชอบทุกซีนเลยครับแต่ว่าที่ชอบเป็นพิเศษก็คือเป็น ซีน ซีนต่อยครับ ซีนต่อย
ซีนต่อย
ซีนต่อยครับเพราะว่าแบบเฮ้ยมันมาแรงมากเลยครับแล้วแบบได้ใช้พละกำลังแล้วก็รู้สึกว่าเล่นซีนนั้นแบบอินมากๆเลยเพราะได้ต่อย
อ่า
แล้วก็
ไหน
ครับแล้วก็อ๋ออีกซีนเนะครับก็เป็นซีนเตะบอลครับเพราะว่าผมชอบเตะบอลมากเลยแบบเอาจริงๆคือฝึกตั้งแต่ ประถมแล้วครับไปลงแข่งมาเพื่อจะมาเล่นซีนนี้โดยเฉพาะเลยครับ
คือเตรียมมาตั้งแต่ประถมคือเพื่อมาเล่นกี่หมื่นฟ้าเลย
ใช่เตรียมแบบเตรียมท่าเตะอย่างนี้เลยโอ้โหแบบ
เตรียมท่าเตะต้องเท่สุด
ใช่ครับเตรียมท่า cross ออกมาทุกอย่างเลยครับ
ๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองเล่าแบบ เบื้องหลังการถ่าย pilot หน่อยซิเป็นยังไงบ้างความสนุกสนาน
อ่า
อืมได้ครับก็สำหรับผมนะครับก็สนุกมากๆเลยครับเพราะว่าผมประทับใจกับพี่ๆทีมงานมากๆเลยครับเพราะ
พี่โทพูดดังๆ
อ๋อได้ครับ <coughs> ครับประทับใจกับพี่ๆทีมงานมากๆเลยครับเป็น ชอบพี่ ทุกคนเลยครับแบบเป็นพี่ ทีมงานแบบเบื้องหลังพี่ ถือกล้องพี่ช่างไฟแล้วก็แบบพี่ voice แบบทุกอย่างเลยครับเพราะว่าพี่ๆเขาน่ารัก พี่ๆเขาน่ารักกันมากๆเลยครับแบบพยายามที่จะแบบช่วยแบบเชียร์เราแล้วก็แบบ
แล้วก็ ด้วย
ชวนคุยด้วย
ใช่ครับแล้วก็แบบตอนที่แบบเราทำไม่ได้เนี่ยก็จะมีแบบพี่ต้นน้ำที่เป็น acting coach แบบวิ่งมาช่วยแบบว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้นะอย่างนี้นะแบบพี่เขาใจดีมากแล้วก็ใจเย็นมากในการแบบ ไกด์พวกเราก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ บรรยากาศในกองก็สนุกครับเพราะแบบพวกเราก็แบบอยู่กันหลายคนแล้วก็เลยหาอะไรนั่งเล่นกันระหว่างที่คนอื่นกำลังถ่ายอยู่แล้วมีอย่างที่แบบก้องชอบมากคือ ฝ่ายสวัสดิ์ครับ เพราะแบบมีของกินให้เรากินตลอดเวลา
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในกอง
เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในกองเลย
มีซีนไหนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังเดี๋ยวต้องแบบว่าไปทำการบ้านเพิ่มเพื่อสำหรับการถ่ายจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับสำหรับผมนะครับมีครับก็คือเรื่องของ การพูดครับแล้วก็การใช้ภาษาครับเพราะว่าผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วก็ยังงับคำไม่ค่อยชัดครับแล้วก็ <laughs> พูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับก็จะไปฝึกภาษาไทยเพิ่มครับแล้วก็ อยากจะพูดว่าเรียนภาษาไทยแต่ผมไม่ชอบเรียนภาษาไทยเลย แต่ว่าจะพยายามครับพยายามแบบทำให้ดีที่สุดเพราะว่าผมจะต้องพูดชัดขึ้นแล้วก็เข้าใจในภาษาไทยมากขึ้นครับ
น้องก้องพร้อมสอนภาษาไทยพี่โทไหม
โอ้โห ถ้าเอาจริงๆนะครับ คือต้องย้อนไปตั้งแต่มประถมจนถึงมต้นมปลายก็คือ ภาษาไทยเนี่ยก้องก็ มาแบบ 2.5 2 3
อุ้ยเก่งนะ
ก็คือแบบไม่ได้เก่งภาษาไทยอยู่แล้วครับ
ผม ครับ
อ่ะสอนได้ใช่ไหมสอนได้
สอน
ครับผมเกรดหนึ่งครับ
จริงไหมเนี่ย
เกรดหนึ่งจริงเกรดหนึ่งจริง
โอเคเลย
ครับไม่เพราะว่าตอนเด็กๆเกเรครับ
อ่า
แบบไม่ค่อยส่งการบ้านครับ
อ่ะเอาต่อก่อนกล้องซีนไหนที่เราคิดว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำการบ้านเพิ่ม
ของก้องน่าจะเป็นเรื่องการพูดเหมือนกันครับเพราะว่ามันจะมีบางฉากหรือบางซีนที่แบบรู้สึกว่าแบบคำพูดนั้นแบบยังไม่เข้าปากเราหรือแบบเราไม่ได้แบบพูดแล้วมันรู้สึกแปลกๆอยู่ก็จะไปทำการบ้านให้มากขึ้นครับแล้วก็เรื่อง acting ด้วยก็จะไปเวิร์กช็อปแล้วก็แบบตั้งใจเรียน acting เพิ่มมากขึ้นครับ
อ่างั้นฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆแบบว่าติดตาม พวกเราสองคนเนอะรวมถึงทีมหมื่นฟ้าด้วย
ครับผมก็สำหรับก็ฝากให้ทุกคนช่วยกันติดตามพวกเราด้วยนะครับเราเป็นกำลังใจให้พวกเราในการ ถ่ายทำซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าครับใน อนาคตที่กำลังจะเปิดกล้องนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพวกเราก็จะทำกันอย่างเต็มที่ทุกคนเลยไม่ใช่แค่พวกเราก็จะแบบทุกคนที่ได้เล่นในเรื่องนี้ก็จะทำอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วครับก็ขอฝากโทมัสกับก้องด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราก็ยังใหม่อยู่นะครับใช่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกครับตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็พวกเราก็จะพัฒนาต่อไปนะครับก็ฝากเอ็นดูแล้วก็ฝากรัก พี่โทมัสกับน้องก้องด้วยครับหรือพี่หมื่นฟ้ากับน้องที่รักครับ
ครับผมก็สำหรับอะไรที่ผิดพลาดเราก็จะเอาที่เรื่องที่ผิดพลาดมาปรับ
ครับจะปรับปรุง
ให้ดีขึ้นนะครับ
อ่ะแล้วไหนๆก็เดี๋ยวเมื่อกี้เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าตั้งใจอ่านหนังสือมาเอ้ยตั้งใจอ่านแล้วเรียนรู้การอ่านมากขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าส่งต่อแรงบันดาลใจชวนเพื่อนๆหรือแฟนๆคลับอะไรเงี้ยมาอ่านหนังสือกันให้เข้าคอนเซ็ปต์นี้
อ๋อได้ครับก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มาอ่านหนังสือด้วยกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าการอ่านหนังสือแล้วอะทำให้ผมเป็นคนที่
อืม
เก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับใส่ใจคนอื่นมากขึ้นมีจินตนาการที่ สูงขึ้นแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ ภาพ ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น vivid dreams ครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบภาพมันชัดขึ้นภาพในหัวชัดขึ้นแล้วก็การจินตนาการดีขึ้นครับแล้วก็สามารถช่วยในเรื่องของ attention span แล้วก็แบบการ attention ภาษาไทยคืออะไร
ตั้งมันเรียกว่า ภาษาไทยท่านบอกว่า ตั้งใจเหรอประมาณนั้นนะ
เออใช่ครับก็แบบช่วยเรื่องในความตั้ง
ใช่ไหมเนี่ย
มีสมาธิมากขึ้น
ภาษาไทย นี่อันนั้นแหละเออ
อ๋อมีอ๋อใช่ ครับก็จะช่วยเรื่องของสมาธิครับมากขึ้นเพราะว่าเราก็ต้องจดจ่อกับอันนี้อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อ่านไปครับแต่ว่าเอาจริงแล้วว่าสำหรับผมนะครับถ้าเกิดว่าผมอินกับเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยผมก็จะอ่านแบบอ่านไปเลยครับแต่ว่าแบบตอนนี้ก็ยังอ่านน้อยๆอยู่เพราะว่าเพิ่งอ่านครับ
อ่า ครับก็อยากให้ทุกคนแบบมาลองอ่านหนังสือกันสำหรับใครที่แบบไม่ชอบก็แบบลองเปิดใจดูไม่ต้องอ่านแบบวันหนึ่งเยอะก็ได้ครับก็แบบค่อยๆอ่านมาแล้วแบบ
วลาน่า
ว่าฮะ แบบสองสามหน้าแล้วกันแบบอ่านทุกวันแบบ
<laughs> ครับ
ได้แบบฝึกความจำด้วยแล้วแบบทำให้แบบเรามีจินตนาการมากขึ้นเหมือนที่พี่น้อยบอกแล้วก็แบบได้ความรู้ใหม่ๆจากการอ่านหนังสือด้วยครับก็
อืม
อยากให้ทุกคนลองอ่านหนังสือกันนะครับ
ครับแคลสองครับ
ฮะ
<laughs> ล้อเล่น
อย่าเลยจริงๆถ้าเลือกได้ก็อย่าอ่าน
หรือว่าให้แฟนๆอ่านกี่หมื่นฟ้ารอไปก่อนก็ได้
อ่า
อ่า ครับ
ก็อ่านกี่หมื่นฟ้ารอก่อนได้นะครับสามารถซื้อมีแบบอีบุ๊กด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับก็สามารถซื้อได้นะครับ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขัอบคุณครับ
ขอบคุณคร บ
Welcome to Star Society.